สวัสดีครับ ขุนศรีแลนด์วันนี้อยู่ที่คลองสองนะครับ ซอยเอราวัณสามสิบนะผมพามาดูที่ดินทำเลดีน่าลงทุนอีกแปลงหนึ่งนะแปลงนี้เลยนะครับ เนื้อที่สองไร่นะครับพิกัดอยู่ที่ซอยเอราวัณซอยสามสิบหรือว่าซอยงูเหล็กนะฮะเข้ามาในซอยประมาณสัก สามสี่ร้อยเมตรที่อยู่ด้านซ้ายมือนะครับวันนี้มาอัปเดตราคาใหม่ด้วยราคาเดิมตั้งไว้ที่ ห้าล้านห้าแสนบาทนะครับวันนี้อัปเดตปรับลดลงมาเหลือเพียงแค่สี่ล้านแปดแสนบาทนะที่ดินจะมีความน่าสนใจยังไงแล้วก็ รายละเอียดเพิ่มเติมเป็นไงบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับ การเดินทางนะจากปากซอยเข้ามาประมาณสามร้อยห้าสิบเมตรที่ดินจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับแปลงนี้เนื้อที่สองไร่นะฮะราคาเดิมตั้งไว้ที่ห้าล้านห้าแสนบาทนะวันนี้อัปเดตปรับลดลงมาเหลือเพียงแค่สี่ล้านแปดแสนบาทนะ ตกตารางวาละ หกพัน เท่านั้นเองนะปัจจุบันที่ดินของเราถมไว้แล้วประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับรูปแปลงทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าน่าจะกว้างสี่สิบสี่เมตรแนวลึกอยู่ที่เจ็ดสิบสามเมตร ที่ดินจะหันหน้าไปด้านทิศใต้นะครับทิศใต้คือฝั่งด้านนี้อ่ะก็จะเป็นที่ดินเปล่านะ ส่วนด้านหน้านี่ติดถนนลูกรังหินคลุกอยู่นะครับแนวถนนกว้างแปดเมตรเลยนะฮะ ท่านใดมองหาที่ดินโซนเอราวัณไอยราผมว่าแปลงนี้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ใกล้เคียงก็มีบ้านเรือนคนอยู่อาศัยแล้วนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ยังเป็นที่ดินว่างเปล่าอยู่ท่านใดสนใจลองเข้ามาเยี่ยมชมก่อนก็ได้หรือโทรเข้ามาสอบถามที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด เก้า สี่ สี่ หก ห้า คุณศรีนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ